โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอน วางเป้านะครับ เป็นการวางเป้าเล่นในคอมนะ การตั้งค่าคือผมบอกไปแล้วนะ คือบิต2แกน x 0.11 แล้วก็แกน y 0.77 นะครับผม ก็มาดูกันเลยว่ามีกี่วิธีนะ อันนี้คือโคตรเลียวอ่ะ ผมอาจทำคลิปแบบอาจดองๆนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะครับคลิปนี้นะ โอเค อาจเร็วๆนิดนึงนะคนดู ติดเรียนผมเลยอยากทำคลิปแบบนี้ไว้นะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงไมค์ช็อตอะไรก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะ แต่น่าจะไม่ได้ยินหรอก ถ้าได้ยินผมน่าจะปิดเสียงในเกมด้วยนะ น่าจะได้ทำคลิปใหม่ ถ้าได้ยินนะ แต่ถ้าได้ยินจริงๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากละกันนะ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้สำหรับในคอมนะ มือถือไม่เกี่ยวเด้อ ขั้นตอนแรกคือที่ใช้บ่อยสำหรับลูกซองก็คือข้างตัวนะครับ ข้างตัวประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลากขึ้นเฉยๆอ่ะ เม็ด2ก็ไม่โดนเลย เนี่ยวางประมาณเนี้ย เนี่ยก็ได้เนี่ย มันแบบ อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับ เนี่ย เอาต่ำๆนิดนึงก็ได้นะครับ มันอยู่ที่แกน x แกน y ด้วยนะคนดู ผมก็ไม่ค่อยได้มาฝึกอ่ะ นี่คือวิธีแรกนะครับ คือแบบ เราโดดมาเนี่ย เราควรหัดวางเป้าเลยนะ เนี่ย แล้วเราก็ลากขึ้นไปเลยครับเนี่ย ผมชินนะ หมุนจอ ผมไม่ได้จะแอคอะไรนะครับ <laughs> ผมชิน ก็คือวิธีแรกนั่นแหละคนดูง่ายๆนะ ก็คือลากขึ้นเฉยๆนะครับ เล่นในคอมเนาะ ก็คือวางเป้าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ไหล่ เอ้ย ประมาณอกนะครับ ถึงประมาณหัวเข่านะ ประมาณนี้นะ ปืนอื่นก็ได้นะ เป็นการวางระยะจูบแล้วกันนะครับ โอเคนะ วิธีที่2นะครับ คือบนหัว ถ้าบนหัวผมจะแนะนำระยะไกลมานะครับ ไกลประมาณกลางอะ กลางนะครับผม ประมาณนี้แหละ แล้วก็ลากขึ้น อาจไม่โดนบ้างนะคนดู ผมเรียวๆเลย ผมไม่ได้วอร์มอะไรมาเลย ผมมาผมก็มาสอนเลย แค่ ทุกคนจำแค่เทคนิคก็พอนะ ไม่ต้องดูว่าเฮ้ยทำไมมาสอนแล้วลากไม่โดนอะไรแบบนี้นะ ลองเอาไปเล่นดูเดี๋ยว ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าวิธีมันประมาณนี้นะ แค่อยากมาบอกอีกครั้งหนึ่งเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีนี้จะใต้เท้านะ แต่อันวิธีนี้ต้องใช้สำหรับคนที่กระโดดอะ เหมือนเราแบบ เนี่ยไอ้บอคู่กันแบบเนี้ยนะคนดูไอ้บอคู่กันแบบเนี้ยเราวางไว้แบบนี้เลย แล้วถ้าเขากระโดดมาแล้วก็ แบบนี้เลย แบบ มันเป็นไอ้บอนะคนดูขออภัยที่เดี๋ยวถ้ามีภาพจะขึ้นให้นะ เนี่ยเราวางเป้าไว้สมมุติเนี่ยเป็นไอบอลเขานะสุดไอบอลประมาณเนี้ย ถ้าขึ้นรูปได้จะขึ้นให้นะคนดูขออภัยจริงๆประมาณนี้นะเราก็ยิงไปเลย ก็เสยผมขึ้นไปแบบเนี้ย มันโดนนะถ้าคนกระโดดมันจะโดนนะครับ เนี่ย มันจะโดนนะครับเวลาคนกระโดดขึ้นไปอ่ะ แต่ถ้าแบบระยะจูบผมก็แนะนำเป็นข้างตัวดีสุดนะครับยิ่งใกล้ยิ่งต่ำนะสำหรับผมใช้นะเนี่ย ยิ่งใกล้พยายามยิ่งต่ำลงนะครับ ปืนอะไรได้หมดนะแต่ปืนลูกซองระยะจูบก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็อีกวิธีหนึ่งน่าจะวิธีที่4แล้วเนาะ วิธีที่4นะครับก็คือ ระยะจูบแบบจูบมากๆจริงอะ วัยรุ่นสร้างห้องอะครับ ก็คือ แบบ จูบแบบนี้ใช่ปะเราวางเป้าข้างๆแล้วเรากดเดินด้วยนะครับเวลายิง แต่ปกติ ผมจะกดประมาณนี้จะปล่อยปุ่มเดินนะ แต่เนี่ยผมจะไม่ปล่อยนะครับก็คือแบบ วางเป้าใช่ปะแล้วเราก็ลากขึ้นไปอะนะ แบบมันต้องมีไอ้บอลเนาะคนดูเราต้องกดปุ่มเดินอะ เนี่ย แบบวางเป้าน่าจะขาวนะคนดู เพราะเวลาเล่นบางคนแบบอาจไม่ได้ตั้งเป้าเลยบางคนแบบยิงมั่วไปเลย ตกล่าวดูเนาะขออภัยด้วย ลาวบ่อยนะคนแบบ เราไม่ต้องไปตั้งเป้าอ่ะคนดูระยะจูบแต่พยายามตั้งก็ดีนะ แบบ เราต้องกดเดินด้วยนะระยะจูบมันจะยิงง่ายขึ้นมากนะ จูบแบบจูบจริงๆอ่ะเรากดเดินด้วยครับคนดู เนี่ยถ้าเราลากเฉยๆถามว่าโดนไหมมันก็โดนนะ เอาไม่โดนเอาไม่โดน เนี่ยก็โดนแต่ว่าเวลาเรากดปุ่มเดินด้วยมันจะ ลากขึ้นง่ายขึ้นนะคนดูสำหรับความคิดผมนะอันนี้คือทริคของผมนะ ไม่ใช่ว่าทริคยิงหัวดีกว่าเป็นทริคของผมที่ใช้เองมากกว่านะ ก็ประมาณเนี้ยคนดูแบบ เห็นปั๊บเราก็ยิง กดเดินด้วยเนี่ยปกติก็จะไอบอลแบบนี้ใช่ปะเนี่ยปกติเราก็จะไอบอลนั่งแบบนี้ ก็ประมาณนี้คนดู วิธีแรกนะครับ วิธีแรกอันนี้คือวิธีแรกเนาะวิธีที่2ไม่โดน ที2นี่จะยากหน่อยเพราะเป็นปืน one shot เม็ดเดียวมันยิงยากนะครับ นี่ประมาณนี้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้นะปืนไกลอ่ะก็ไม่ใช่ว่าวางไม่ได้นะคนดู ก็วางได้เหมือนกันนะแต่ส่วนมากผมจะชอบบนหัวนะ ส่วนมากผมจะชอบบนหัวแบบนี้นะ บนหัวกับข้างตัวเป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยสุดนะ แล้วก็วิธีที่3นะครับก็คือไว้ใช้ตอนคนกระโดดนะ กระโดดมา กระโดดมาแล้วก็ ประมาณนี้นะ มันจะค่อนข้างโดนง่ายนะแต่บางทีก็จะล็อกขาหน่อย ทีสุดท้ายก็คือกดเดินไปด้วยนะครับ การสอนแบบสอนพอเข้าใจก็พอเนาะคนดูเพราะว่าทุกวันนี้คนน่าจะเล่นกันเป็นหมดแล้วใช่ปะ ก็ประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นทริคของผมเล็กๆน้อยๆละกันนะครับ ไม่ใช่วิธียิงหัวเพราะทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะที่ผมใช้นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะ เอาไปนำใช้ได้ไปปรับใช้สักนิดนึงได้นะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ